10 ปีแห่งความเฉื่อยชาปัญหาแผนที่นำไปสู่กระแสทวงคืน ปราสาทตาเมือนธมโบราณสถานอันงดงาม ในจังหวัดสุรินทร์กลายเป็นประเด็นร้อนระอุอีกครั้งเมื่อข้อมูลใน Google Map และแอปพลิเคชันแผนที่ต่างๆแสดงผลว่าปราสาทแห่งนี้ ตั้งอยู่ในดินแดนกัมพูชา 100% ปัญหานี้เรื้อรังมาเป็นเวลานานกว่า 10 ปี โดยที่ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขอย่างจริงจัง ปราสาทหันหน้าผิดทิศ อ้างสิทธิ์จากจุดอ่อน ฝ่ายกัมพูชาอ้างว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นพื้นที่ทับซ้อน โดยอาศัยหลักฐานว่าภายในปราสาทมีทหารทั้งไทย และกัมพูชาประจำการอยู่ตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศใต้ต่างจากปราสาทของทั่วไป ที่มักหันหน้าไปทางทิศตะวันออกบันไดทางขึ้นลงหลักอยู่ทางทิศใต้เช่นกัน ด้วยเหตุนี้ฝ่ายกัมพูชาจึงอ้างสิทธิ์ในตัวปราสาท โดยให้เหตุผลว่าคนไทยต้องเข้าป่าทางด้านหลังเพื่อเข้าถึงปราสาท ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาสามารถเข้าถึงทางเข้าด้านหน้าได้อย่างสะดวก กลุ่มปราสาทตาเมือน มรดกทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่า กลุ่มปราสาทตาเมือนประกอบไปด้วยปราสาท3แห่งคือปราสาทตาเมืองโต ตาเมือนโตด ปราสาทตาเมือน ปราสาทใบกรีม และปราสาทตาเมือนธมสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอุทัย ทิตยวันที่2อยู่ในศาสนาพราหมณ์ ฮินดูและทิศไศวนิกายสร้างด้วยศิลาแลงและหินทรายสีชมพูคล้ายกับปราสาทพนมรุ้ง ถึงเวลาแก้ไขแล้วหรือยังปัญหาปราสาทตาเมือนธมสะท้อน ให้เห็นถึงความล่าช้าในการแก้ไขข้อมูลที่ผิดพลาดบนแผนที่ออนไลน์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรเร่งดำเนินการแก้ไขโดยเร็วที่สุด ควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับมรดกทางประวัติศาสตร์อันล้ำค่าแห่งนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตกเป็นของกัมพูชาในที่สุด